นสลิงออสการ์เสร็จก็ต้องมาวิ่งงาน The White Lotus คือเขาแซวเพราะจริงๆเนี่ย The White Lotus มันก็มีการอัดมาล่วงหน้าแล้ว แต่ลิซ่าเขาก็ยังไป after party ต่อของทางนิตยสาร Vanity Fair แล้วก็ต้องบอกว่าเธอน่ะนำเสนอดีไซเนอร์ผลงานคนเอเชีย ชุดพรมแดงเนี่ยก็เป็นของคุณมาร์กกง เป็นคนจีนนะ แต่เปิดบูติกอยู่ที่นิวยอร์ก และในชุด Vanity Fair เนี่ยก็ใส่ของ อีกแบรนด์หนึ่งก็คือมิสโซฮีซึ่งก็เป็นดีไซเนอร์เกาหลี แต่ว่าไปเปิดช็อปในลอนดอนนั่นเอง คุณพี่หนูดีเปิดกล้องหน่อยสิ ตอนนี้ภาพมามาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คือสถิติเมื่อกี้ที่ปูเป้เล่าให้บอมฟังไปว่าเขาวัดมาเป็นตัวเลขกับพี่หนูดีว่า ความดังของลิซ่าเนี่ยเป็นแฮชแท็กเมื่อวานเนี้ยมันมี2แฮชแท็กคือแฮชแท็กออสการ์2025กับแฮชแท็กลิซ่าเป็น2แฮชแท็กที่ทะลุ2ล้าน mention และจะบอกว่านอกจากนั้นเขาก็ยังมีการไปสำรวจเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันสามารถดูชาร์ตดูอะไรเป็นตัวเลขให้เห็นประจักษ์ได้ว่า สิ่งที่คนพูดถึงหมายถึงว่าดารานักแสดงหรือเซเลบอะไรก็ตามที่ไปปรากฏตัวในงานออสการ์เมื่อวานเนี้ยค่ะ คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดระดับนะ 529,949 ครั้งก็คือลิซ่ารองลงมาคืออาเรียนา กรานเดอาเรียนามีคนพูดถึง mention ถึงคือ 192,000 กว่าครั้งแต่คุณเทียบกันสิว่า อันดับที่2 190,000 กับอันดับ1เนี่ยเขาพูดถึง 520,000 กว่าเนี่ยมันต่างกันเยอะแล้วกราฟมันคือแบบสูงลิ่วมากก็เลยไม่แปลกใจว่าเอ้าบางคนอาจจะมองว่าลิซ่าไปเกี่ยวอะไรกับออสการ์ล่ะแต่ก็ต้องเข้าใจว่ายุคการตลาดเขาอยากให้คนดูเยอะมันก็ต้องทำอย่างนี้แหละเพื่อจะได้อยู่รอดนะ
เพราะจริงๆแล้วออสการ์ก็เรตติ้งไม่ค่อยดี
ที่ผ่านมา
มาสักพักหนึ่งแล้วพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้าสู่กลุ่มเด็กรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
ที่ยุคนี้เขาไม่ค่อยดูการประกวดหรือการอะไรแข่งขันอะไรแบบนี้กันแล้วแต่ผลปรากฏว่านี่ไง
ค่ะ อืม อืม
กลายเป็นว่าคนไทยอ่ะ
ค่ะ
ดึงเรตติ้งให้กับ วงการบันเทิงโลกนะ
และ ภาพพรมแดงเนี่ยบอมกับพี่หนูดีก็น่าจะได้เห็นคลิปแล้วที่ลิซ่าใส่ tuxedo dress เนี่ยและสุดท้ายเธอก็บอก thank you กับบรรดาช่างภาพต่างๆแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินไปเนี่ยคือ มันไม่ต้องไปจ่ายงบ PR หรือตะโกนว่า Soft Power ต้องอย่างนี้ Soft Power ต้องอย่างนั้นจ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงินไปอันเนี้ยคือเขา โปรโมทให้กันแบบเต็มๆแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ลิซ่านะในแวดวงการกีฬาเนี่ยเราก็มีคนที่เป็นหน้าเป็นตานะอย่างล่าสุดที่เพิ่งแข่งผ่านพ้นไปเนี่ยก็คือคุณก้องสมเกียรติใช่ไหมคะนี่ก็โด่งดังในสายของ MotoGP หรือถ้าจะมาพูดใน F1 ที่เขาอยากจะนำมาแข่งในบ้านเรานักหนา เราก็มีคุณอเล็กซ์อัลบอน ซึ่งคุณอเล็กซ์อัลบอนเป็นลูกครึ่งไทยกับอังกฤษ เขาจะเลือกธงชาติอังกฤษในการลงแข่ง F1 ก็ได้แต่เขาเลือกธงชาติไทยอ่ะพี่หนูดี
จริงจริงคือนี้ต้องบอกนิดนึงว่าตัวหนูดีเองอะเวลาที่คือเรารู้นะว่าลิซ่าเนี่ยเขาเหนื่อยมาก
อืม
ก่อนที่เขาจะมีเนี่ยเขาเหนื่อยมาก
ค่ะ
แล้วขนาดดิฉันไม่ใช่สายติ่งเกาหลีหรือไม่ได้เป็นแบบแฟนคลับแบ็คพิงค์หรืออะไรนะแต่ว่าลิซ่าเนี่ยดิฉันแยกมา
ค่ะ อืม
ดิฉันแยกลิซ่ามาเป็นคนไทยแล้วเป็นคนไทยที่สู้ชีวิตคือหนูดีรู้สึก
ค่ะ อืม
energy น้องอ่ะไม่ต่างกับแบบยุคพ่อแม่เราที่แบบคนไทยเหมือนไปขุดทองที่อเมริกาหรือเหมือนไปสู้ชีวิตอีกประเทศอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วประสบความสำเร็จแล้วเขาก็แบบเขาเหนื่อยเขาทน
อืม
แล้วเขาสู้ดิฉันก็เลยแบบรู้สึกว่าคือส่วนตัวเนี่ยคือแต่ต้องบอกนิดนึงนะดิฉันแบบ happy มากที่เห็นลิซ่าไปเล่นแกลมบอทเพราะหนูดีอะชอบคุณโคที่แบบเรามีคนบอกว่า
เออ เออ
คุณโคที่ทำแกลมบอทที่หัวฟูๆเหมือนนักร้องไทยเหมือนนักร้องไทยท่านหนึ่งแต่ดิฉันน่ะดีใจที่นางไปเล่นแกลมบอทดิฉันชอบดูคนที่เล่นแกลมบอทว่าทำได้ถึงไหมเพราะมันยากในการที่จะออกมาดูดีมันยากมากเพราะว่าเวลาสั้นมาก
ใช่ ค่ะ เออ มันเป็นกล้อง slow motion อะไรเป็นของ
อันนั้นมันยาก
ช่อง E ออนไลน์ลองไปดูในแพลตฟอร์มของเขาเอานะคะแต่ก็
ใช่ทุกคนลองไปดูแต่ดิฉันน่ะก็คือแบบ
คือมัน อืม
อยากให้อยากให้คนไทยอ่ะถ้าเป็นไปได้อ่ะอยากให้ให้กำลังใจน้องไม่อยากให้ตามไปบูลลี่หรือตามไปว่าอะไรน้องเลยเพราะว่าเหมือนอย่างที่น้องบอกอ่ะคนคอมเมนต์อ่ะเขาพูดแล้วเขาก็ไปแต่น้องยังอยู่ตรงนี้แล้วแบบ
อืม
มันมีคนชาติอื่นพร้อมจะย่ำยีคนไทยที่ไปประสบความสำเร็จในระดับโลกอยู่แล้วเพราะเขารู้สึกว่าโดยลึกๆนะ
อืม
ฝรั่งจำนวนมากรู้สึกว่าคนไทยไม่คู่ควรกับความสำเร็จดีๆ เพราะเราเป็นประเทศผู้หญิงขายตัวผู้ชายขายยาพูดตรงนะเขาก็มองจริงๆแล้วเพื่อนหนูดีที่เป็นลูกครึ่งไทยเนี่ยโดนถามกันเยอะนะว่าแม่เป็นโสเภณีหรือเปล่า
อืม โหย
ทั้งที่แม่เป็นผู้หญิงจบมหาวิทยาลัยดีๆในไทยและไปเจอกับคุณพ่อที่เป็นชาวต่างชาติที่เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ชาติอื่นเขาย่ำยีลิซ่าไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยค่ะชาติไทยโหน้องก็น่าเอ็นดูซะขนาดนั้นเนาะไหว้เอ่ยอะไรเอ่ยพูดเพราะได้ตัวเองว่าหนูคือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กำลังใจเด็กอ่ะ
ค่ะ
ในความคิดเห็นดิฉันนะ
อ่า
ใช่ไหมแต่ดิฉันภูมิใจมากนะ
ใช่แล้วชุด
เออ
ทักซิโดเดรสเนี่ย คือมันติดอยู่ในอันดับของ Best Dressed Celebrity ในงานออสการ์หลายสำนักมาก ทั้ง Vogue เอย
น่ะ
Elle เอย
น่ะ
The Guardian CNN คือหลากหลายสำนักคือยกให้ว่ามันเป็นชุดที่ เฮ้ย เกินคาด คือด้านบนมันเป็นเหมือนทักซิโด แต่ว่าคุณมาร์กกงก็ออกแบบตัดพิเศษออกมาให้ดูเป็นเดรสแล้วก็ตอนแรกเราดูเราไม่รู้ว่าเขาจะมาแสดงในธีมเจมส์บอนด์ไง
อ๋อ อืม
แต่พอแบบ อ้าว บนเวทีเจมส์บอนด์มันก็เลยพ่วงมาได้ว่า อ๋อ พรมแดงแต่งตัวแบบนี้มีเหน็บดอกคาร์เนชั่นแดงก็เหมือนกับสมัยชอนคอนเนอรี่เหมือนสมัยแดเนียลเครกที่เขาแต่งตัวแบบในหนังคือทำการบ้านมาเป๊ะก็ต้องปรบมือให้กับสไตลิสต์คุณแนนนิสนะเออ
โอ้โห ชีเสิร์ฟมากชีเสิร์ฟมากจริงจริง
ฮ่า
เนาะดีเจบอมว่าไงแต่ดีเจคือทั้งสองคนตกใจไหมตอนเห็นชุดแล้วเขาเอาไปเปรียบเทียบกับบอลรุ่นแรกๆอ่ะแล้วดิฉันรู้สึกแบบเขาทำกันบ้านเขาไม่ใช่แค่แต่งตัวสวยเขาทำกันบ้านและคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามอ่ะมันคือ
อืม ค่ะ
เตรียมตัวพร้อมมาเจอกับโอกาสคือต้องทำการบ้านมาดีเตรียมตัวมาดีแล้วไปโป๊ะเจอกับโอกาสแล้วลิซ่าคือเป็นตัวแทนอันนั้นมากนะแล้วดิฉันน่ะก็เห็นคนไทยชอบคอมเมนต์แล้วเรียกตัวเองว่าแม่ทิพย์
อืม ค่ะ ค่ะ
และดิฉันคือเอ็นดูมากแล้วก็เรียกลิซ่าว่าลูกฉันแล้วล่าสุดที่ลิซ่าโดนปล่อยเพลงก่อนแล้วน้องเหมือนจะร้องไห้แต่น้องกลั้นน้ำตา
เออ เออ เออ
แล้วคนก็แบบว่าเกิดแต่กับลูกฉันคือแม่ทิพย์เสียใจมากคือเนี่ยความ หนูเดียเพิ่งไปดูคลิปอันหนึ่งเขาพูดถึงเปรียบเทียบว่าคนที่มีเสน่ห์แบบ unforgettable แบบลืมไม่ลงอ่ะมันจะมีบุคลิกแล้วเขาตอนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะเขาเปรียบเทียบมาริลีนมอนโรเขาบอกว่าจะดูใสซื่อน่าเอ็นดูเป็นเด็กน้อยทาแป้งเด็กก็ได้หรือจะดูเซ็กซี่มากๆแบบนางแมวก็ได้หรือ
อืม ค่ะ อืม อ่ะ
The Rock ที่ดูเป็นแมนแมนกำกามก็แมนแต่ก็มีช็อตแบบเล่นกับลูกตัวจิ๋วจิ๋วใส่ชุดสีชมพูทาเล็บทาปากแล้วหลีก็นึกว่าเออถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่จะเป็นใครก็ต้องลิซ่า
ค่ะ อืม อืม อืม
เพราะว่าจะเป็นหนูพูดกับผู้ใหญ่ก็ได้จะไหว้แบบใครก็ได้จะเป็นเด็กน่ารักก็ได้จะเซ็กซี่ก็ได้จะเป็นคนสู้ชีวิตก็ได้จะ
อืม อืม
กินเผ็ดแล้วไม่แสดงโชว์ว่าเผ็ดแบบแมนแมนก็ได้คือเป็นได้ทุกอย่างหรือว่าเขามีบุคลิกที่แบบครบทุกด้านมากๆ
อืม อืม
แบบน่าเอ็นดูมากแล้วจังหวะที่โดนปล่อยเพลงจะร้องไห้เราก็สงสารเหมือนเขาเป็นเด็กที่โดนกระทำอ่ะ
ใช่
อืม
เออ
อืม
เนาะโอ้
ครับใช่ทีนี้ต้องพูดถึงในแง่ของเวทีโลกพี่เป้แล้วก็คุณดูดีคือ
ค่ะ ค่ะ
เวทีโลกเนี่ยมันมีการวิจารณ์กันแบบหนักหนามาก
อืม
จริง
ชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบมันเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆแต่เวลาโดนกระแสวิจารณ์ระดับโลกแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
บางทีอ่ะเราว่าคนโดนเองอ่ะก็อาจจะรู้สึกเสียใจเพราะฉะนั้นแล้วเราในฐานะคนไทยด้วยกันเนาะ
ค่ะ
การที่จะคอมเมนต์อะไรก็ระมัดระวังหน่อย คือจริงๆวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ส่วนหนึ่งคืออยากให้กำลังใจด้วย เพราะว่าจริงๆน้องเองก็ไปโดนจากอีกหลายที่เหมือนกัน
ใช่
นึกออกไหมจากต่างประเทศเงี้ยเวลาเขาวิจารณ์มาหรือเขามองมาบางทีเขาอาจจะ
อ่ะ
ไม่ได้รู้จักเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราคนไทยด้วยกันมันก็ควรจะให้กำลังใจกันอย่างที่เราเคยเห็นนะศิลปินต่างประเทศที่เขาบอกว่าไม่สนหรอกพวกเคป๊อปมันเป็นศิลปินขยะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่ะ
มันก็ว่ากันไปนึกออกไหมเราก็ควรให้กำลังใจกัน
อ่ะ ใช่หรืออาจจะมีเขาเรียกว่าแฟนของวงอื่นที่เขาอาจจะไม่ปลื้มว่าทางฝั่งเรา
ใช่
มีแสงฉายมามากกว่าแต่ทีนี้คือการที่ น้องเองเนี่ยก็ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นคนไทยแล้วเธอก็มีการแสดง ที่โดดเด่นโดยเฉพาะการให้สัมภาษณ์กับสื่อช่วงหลังๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง The White Lotus เนี่ยน้องจะชอบพูดเสมอว่าแบบเอ้ยถ้าได้ดูซีรีส์นี้แล้วคุณจะต้องอยากมาเที่ยวไทยแน่นอนเพราะว่าตัวหนูเองเนี่ยไปเกาหลีแต่เด็กๆก็ไม่เคยเห็นภาคใต้แต่พอได้ไปอยู่ว่ามันสวยมันงี้คือทุกคำพูดอ่ะเหมือนกับเราไม่ได้ไปจ้างให้น้องพูดแต่น้องพูดเองเหมือนกับเป็นการดึงดูดว่าเอ้ยไทยแลนด์เนี่ยมีดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคือการที่ณปัจจุบันมีเหมือนนโยบายอะไรของทางภาครัฐนะคะที่บอกว่าเอ้ยเราจะต้องไปดูในเรื่องของ Soft Power ซึ่งมันเป็นคำที่ค่อนข้างใหม่มากและหลายๆคนก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าตกลงความเป็นไทยคือ Soft Power หรอแล้วทำไมเราไม่เรียกไปเลยว่านำเสนอความเป็นไทยอัตลักษณ์ไทยเหมือนที่เกาหลีเขาพยายามทำให้อุตสาหกรรมบันเทิงเขาเป็นที่จดจำไปทั่วโลก
คือหนูดีมองว่าเวลาคนนะพูดว่าความเป็นไทยอัตลักษณ์ไทยอ่ะหลายๆคนจะติดภาพว่าความเป็นไทยชุดไทยวัดไทยแต่ดีว่ามันไม่ใช่แค่นั้นความเป็นไทยอ่ะสำหรับหนูดีนะคือสู้ชีวิตแล้วเราอยากประสบความสำเร็จอันเนี้ยคือความเป็นไทยคือคนที่สู้
เออ อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นดีมองว่าใครก็ตามเราที่สู้ชีวิตอ่ะก็ใช่แล้วเหมือนมีคนที่บอกว่าอย่างปีเนี้ยดีก็เชียร์คุณวีนาเออ
อืม
ซึ่งหลายๆคนก็พูดว่าคุณวีนาคือแบบไม่ได้ดูหน้าเป็นไทย
เขาเกิดเมืองไทยแล้วเขาก็พูดไทยชัดเราเนี่ยต้องเลิกคิดเยอะคิดแยะได้แล้วแต่งงนะถ้าดิฉันเป็นพี่น้องชาวไทยเชื้อสายอินเดียดิฉันก็แอบน้อยใจเพราะว่าดิฉันก็มีเพื่อนร่วมงานคุณพี่วารินสัจเดลนั่นก็น่าเป็นอินเดียแต่ก็พูดไทยชัดเพราะเขาเกิดเติบโตถือบัตรประชาชนไทยแต่ทำไมคนหน้าตี๋หน้าหมวยเราไม่เห็นไปเดียดฉันเขาทำไมเราไม่ไปแยกแยะเขาเพราะคนไทยมีเชื้อสายจีนเยอะแต่ถ้าเป็นไทยซิกไทยที่อาจจะหน้าตาต่างไปหน่อยคุณก็จะไปถามเขาอยู่นั่นแหละก็จะมีคอนเทนต์หนึ่งที่เป็นน้องผู้หญิงเรียนธรรมศาสตร์ที่เขาเป็นลูกเป็นผิวดำอะนะแล้วน้องก็พูดไทยชัดคนก็ชอบแบบไปจี้ว่าทำไมพูดไทยชัดเธอไม่ใช่คนไทยไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องบอกว่าสังคมตอนนี้มันมีเชื้อชาติที่หลากหลายแล้วเขาก็เกิดและเติบโตในเมืองไทยเขาก็คือคนไทยนั่นแหละ
คือใช่ไหมคะ จริงคือหนูดีอยากให้มองว่าความเป็นไทยที่ผูกโยงเราเข้าด้วยกันคือ culture ของเราคือวัฒนธรรมของเราคือสิ่งที่เราแชร์ร่วมกันในปัจจุบัน
อืม ค่ะ
ไม่ใช่แค่แบบพันธุกรรมหรือสีผิวหรือเชื้อชาติหรืออะไรเพราะว่าอย่างตัวหนูดีอะดิฉันก็เป็นไทยที่ครึ่งเดียวนะคืออย่างฝรั่งตอนนี้เขาจะมีคำว่า
อ่า
I identify as คือแบบ I identify as a woman แต่จริงๆเป็นผู้ชายแบบเฮ้ยฉันแบบไอะอย่างสมมติน้องปอยของเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูที่ไม่เคยรู้สึกว่าน้องปอยเป็นผู้ชายทุกครั้งที่คุยกันน้องปอยคือผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ผู้หญิงข้ามเพศด้วยนะ
อืม อ่า
น้องคือผู้หญิงเพราะน้อง identify as ผู้หญิง
ค่ะ
ทีนี้หนูดีอะคือดิฉันเป็นไทยแค่ครึ่งเดียวแต่ดิฉันแบบ
อ่า
identify as คนไทย100%ไงเวลาดิฉันไปเมืองนอกคือดิฉันแบบใครถามเป็นคนอะไรเป็นคนไทยเขาแบบเธอหน้าไม่เหมือนคนไทยดิฉันก็แบบ
ค่ะ อืม
พวกเราไงก็คือฉันเป็นคนไทยฉันเกิดเมืองไทยฉันโตเมืองไทยฉันมีเพื่อนเป็นคนไทยฉันพูดภาษาไทยฉันกินอาหารไทยฉันก็คือคนไทยเพราะฉะนั้นอย่างตัวของลิซ่าเนี่ยหนูดีมองว่าถ้าบอกว่าเป็น
อืม
Soft Power คนไทยอ่ะน้องไม่จำเป็นต้องแบบพาไปเที่ยววัดหรือไม่จำเป็นต้องใส่ชุดไทยอย่างเดียวซึ่งน้องใส่ชุดไทยแล้วไปวัดด้วยนะแต่ว่าหนูดีมองว่ามันคือความที่เขาแบบ
อืม อืม
เขาไม่เคยลืมเมืองไทย เขาโอกาสไหนที่เขา
อืม
drop ได้หนูรู้สึกว่าช่วงหลังลิซ่าจะแบบ proud แบบพูดถึงความเป็นไทยเยอะขึ้นตั้งแต่น้องรู้สึกว่าน้องเริ่มเป็นแบบเป็นฟรีแลนซ์จะไม่รู้เรียกว่าอะไรในภาษาวงการนะเนาะแต่น้องจะพูดอย่างล่าสุดน้องไปกินไก่พริกอะ
อ่าอ่า ค่ะ
น้องก็จะแบบว่าน้องจะกินเผ็ดให้ได้เพราะน้องเป็นคนไทยแล้วน้องต้องการให้คนของน้องเออแบบ
อืม Hot Ones
hot one ให้คนของน้องภูมิใจว่า make my people proud ดิฉันก็แบบดิฉันเข้าใจกลุ่มแม่ทิพย์เลยขนาดดิฉันไม่ได้แบบ
อืม
identify เป็นแม่ทิพย์ดิฉันยังแบบ ถ้าน้องพูดว่าน้องจะกินเผ็ดโชว์ให้โลกดูเพราะน้องต้องการให้คนไทยภูมิใจในตัวน้อง
เออ
การกินเผ็ดมันคือคนไทยนะแล้วฝรั่งอะมีจะเห็นฝรั่งหลายคนมาเมืองไทยแล้วแบบมาทำแบบมาสั่งอาหารอ่ะแล้วคนไทยก็ถามว่าเอาเผ็ดแบบไหนเขาแบบไทย
ค่ะ อ่า
spicy นางก็แบบทำไม
อืม
อืม
ทำไมฉันจะกินไม่ได้ฉันเป็นคนเม็กซิกันแล้วอีกช็อตหนึ่งคือร้องห่มร้องไห้น้ำตาน้ำมูกน้ำลายไหลนางแบบทุกคนต้องระวังนะคือคนไทยเขาไม่ล้อเล่นเวลาเขากินเผ็ด
แฮ่
คือในความรู้สึกนี้ก็คือแบบเนี่ยแหละคือความเป็นไทยมันมีหลาย
<laughs>
ๆ อย่างแม้กระทั่งคุณที่คนบอกว่าคุณวีนาสิงห์คือแบบไม่ใช่ไทยไม่ใช่เขาเป็นคนไทยเขาเป็นคนไทยอินเดียเหมือนแฟนดิฉันคือไทยจีนและดิฉันคือไทยอเมริกันถ้าคุณพูดไทยได้คุณรักเมืองไทยคุณปกป้องเมืองไทยคุณแคร์เมืองไทยคุณเป็นคนสู้ชีวิตและอยากให้ชีวิตดีขึ้นคุณคือคนไทยอันนี้ความคิดเห็นดีนะเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นน้อง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
represent อะไรที่ทันสมัยทุกอย่างเนี่ยมัน work หมด อืมนั่นแหละแต่อย่าด่าประเทศเราเยอะนะ <laughs> มันเอออย่าด่าเยอะ
ค่ะ เออ ก็ สิ่งหนึ่งหลังจากที่เราได้ชมซีรีส์ The White Lotus ทั้ง 3 ตอนที่ผ่านมาเนี่ย ก็เหมือนทางผู้กำกับคุณไมค์ไวท์เขาก็อาจจะเอาประเด็นที่เหมือนกับชาวต่างชาติที่ไม่เคยมาเที่ยวไทยและชอบมีเขาเรียก stereotype หรือว่าความคิดฝังหัวแบบ
ใช่
บงๆอ่ะ เช่นอย่างตัวละครที่ชื่อแซ็กซันที่แสดงโดยลูกชายอาร์โนชวาสเนเกอร์คุณแพทริกเนี่ยเขาก็จะชอบมีความคิดว่า
อืม
โอ๊ยมาไทยแบบ จะเจอผู้หญิงจะจีบผู้หญิงก็ระวังนะเดี๋ยวจะเจอแบบเป็นเผ่านมงูหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีคนต่างชาติที่จะชอบคิดแล้วก็จะมาเหมารวมว่าผู้หญิงทุกคนในประเทศไทยครึ่งหนึ่งล่ะเป็นกระเทยหรือแปลงเพศมาบ้างอันเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าต่างชาติที่มันไม่ได้มีความเปิดกว้างในการมาเที่ยวโลกเนี่ยมันยังมีความคิดอย่างนี้อยู่บอมรู้สึกอย่างไรบ้างเพราะเขานำเสนอเรื่องนี้ไปใน
อ่า <laughs>
White Lotus
คือจริงๆแล้วก็ควรจะมองเป็นเรื่องแบบเอาจริงๆมันก็เหมือนแบบเหน็บแนบแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องยอมรับนะว่ากระเทยบ้านเราสวยนะ
เออ อืม และสวยกว่าผู้หญิงแท้จ้า
จริง
ก็คือจะพูดอะไรก็พูดไปแต่สุดท้ายแล้ว
เออ
เราว่าคนไทยเฉยๆกับเรื่องนี้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอาก็เราสวยเราจะทำไมอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เป็นจุดเด่นของเมืองไทยนะที่มีพี่ๆกระเทยที่น่ารักและสวยนะ
อืมแล้วคืออย่างบ้านเราน่ะเขายอมรับเขาก็จะบอกเขาว่าเขาคือ
จริงจริง
lady boy หรือเขาเป็น trans เขาจะไม่ได้เหมือนแบบทางฝั่งอเมริกาที่จะบอกว่าฉันคือ she เธอต้องเรียกฉันหรือว่าให้เรียกฉันว่า we เพราะฉันเป็นแบบหลายเพศสภาพอะไรเงี้ยเราไม่มี pronouns เราก็โชคดีไปแต่ก็เอาเป็นว่าบ้านเราก็เปิดรับแล้วก็ดีใจที่เขานำเสนอว่า trans ในเรื่องเนี่ยก็คือเป็นพนักงานโรงแรมที่แต่งตัวสวยๆแล้วก็ให้บริการมิตรจิตมิตรใจดีก็ทำให้ต่างชาติได้เห็นว่าเออประเทศไทยก็ไม่ได้เดียดฉันเพราะว่าที่ต่างประเทศโลกที่หนึ่งที่เขาพัฒนากันเนี่ย ก็ยังน้อยมากที่จะเปิดกว้างที่จะรับ trans มาประกอบสัมมาอาชีพที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับองค์กรนะ
ใช่ คือเวลาฝรั่งมาแบบว่ามาด่าว่าโอ้ มาเมืองไทยแล้วเจอสาวสวยเราไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่าอะไรเงี้ยดิฉันไม่เจ็บเลยนะดิฉันไม่เจ็บเพราะดิฉัน
อืม เออ
proud ดิฉัน proud แบบโยชิน้องปอยดิฉัน
อืม
proud มากกับทุกๆคนแล้วดิฉันรู้สึกว่าเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบ คือเมืองไทยอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องบังคับให้เราเรียกเขาเป็นผู้หญิงเพราะเรา
อืม ค่ะ
treat เขาดีกันมากๆคือแบบเราแบบเป็น
อืม
category ที่เราเอ็นดูมากๆดิฉันตามโยชิเนี่ยตามน้องปอยไม่เห็นมีใครเข้าไปด่าอะไรเลยนะในปัจจุบันมีแต่ดูโยชินี่มีแต่ความสบายตาแล้วเอ็นดูแต่ดิฉันจะเจ็บเวลาที่ต่างชาติดูถูกว่าเมืองไทยเป็นที่เที่ยวราคาถูก
อืม อืม อืม
Thailand is cheap อันเนี้ยดิฉันเจ็บดิฉันรู้สึกว่าเราไม่ควร positioning Thailand ทททรัฐบาลไทยประเทศไทยไม่ควร positioning Thailand เป็นแหล่งท่องเที่ยวราคาถูกอยากให้
อืม
positioning เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น rare item แล้วก็ไม่ได้แบบให้มาเลยมาทำอะไรก็ได้นักท่องเที่ยวทำผิดยึดวีซ่าขับไล่ออกนอกประเทศในประเทศออกไปไม่ให้เข้ามาอีกอันนี้ควรเป็นอย่างนั้นดิฉันก็จะเจ็บเวลาบอกว่าแบบผู้หญิงไทยแบบขายตัวอันเนี้ยไม่ชอบเพราะว่าผู้หญิงไทยจะคือการขายตัวดิฉันไม่ได้มองเป็นเรื่องผิดถ้าจะ
อืม
legalize ทำให้ถูกกฎหมายอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งหลายประเทศก็ทำจะได้มีการดูแลสุขภาพเขามีการเก็บภาษีมีอะไรเนาะให้มันขึ้นมาอยู่บนดินไม่ได้ว่าแต่อย่ามาเหมารวม
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศขายยาผู้ชายไทยเน้นขายยาอันนี้ก็ไม่ถูกต้องอีก
ค่ะ อืม
ทั้งหมดเนี่ยคือสามอันเนี้ยคือเจ็บแต่เรื่องบอก หญิงชายอ่ะแบบสาวสวยเป็นผู้ชายนี่ไม่เจ็บเนาะแบบอยากให้มันแบบหมดไปอ่ะอืม
ค่ะ ใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆสำหรับกระแสดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยในบ้านเราก็เลยต้องเอามาพูดกันนิดนึงนะคะวันนี้ขอขอบคุณพี่หนูดีและขอขอบคุณ
ใช่